สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอิงครับ พบกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ ครับพี่น้องกะ ทีมงานรถตู้นะครับพนนเมบี้และกะแม่ฮักบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ออกเดินทางแต่เว้นครับ เนื่องจากว่ามี นัด กับ ทางทีมงานนะครับ ว่า ให้ไปวัดอีหยังนี่ล่ะพี่น้อง อยู่ แถวอุทุมพรนะครับ
วัดอิหยังนะอุทุมพร
อันนี้ก็มันจะมีในคลิปนะครับ ว่าเพิ่น ไปวัดใดนะครับบ่าวโทนกับบ่ได้ติดตามคือกันนะครับ เพราะว่าถ้าเว้าไปปะนางกับบ่ฮู้คือเก่านะครับ พี่น้องก็เลยอ่า มี เอฟ ซี หลายคนฮู้อยู่ดอกว่ามื้อนี้เพิ่นมีนัด ที่จะไปทำพิธีอยู่วัดนะครับ เวลา ฤกษ์งามยามดีกับประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ ก็เลยต้องออกเดินทางก่อนเวลานะครับ แล้วก็หลังจากเสร็จ ไองานพิธีอยู่ที่อุทุมพรแล้วก็จะไป หน้างานแสดงต่อเลยนะครับมาแรงอยู่ที่ ผือฮีนะครับ มหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องบ้านผือฮี
บ้านยังเกาะ คือนี่
อืม
มหาชนะชัย
แล่นค่อยๆเนี่ยมันไง
โตโตแล้วบอลแล้วเขาอยู่ข้างในเขาเอาเป็นคนขับเขาหมูแล้วผูโตแล้ว
ไงไงก็คือบ่หดน้ำไว้เขาเจ้าวะ เออ ปล่อยให้มันไงเฮ็ดหยังเขาเจ้าวะ
ก็หดอยู่แต่ว่าเขาหดเถิง
อ้าว รถตู้จอดหยังล่ะ
รถตู้ตัวนั้นรถตู้ลืม
เดินทางต่อแล้วครับ จากนี้ไป มหาชนะชัยกับบอกไกลนะครับ พี่น้อง ประมาณหกสิบ หกสิบหกกิโลนะครับ จากนี้ไปมหานะครับ จากนี้ไปหนางานนั่นแหละ ประมาณหกสิบหกกิโลนะครับ แต่ว่า <coughs> เพิ่นก็มีงานที่จะต้องไป ไอ ทำพิธีนะครับ บ่รู้ว่าเป็นพิธีหยังอยู่ที่วัดอยู่ที่อุทุมพรนะครับ ได้ยินเพิ่นคุยกันนะครับ พี่น้องก็เลยบ่ได้ถามว่า จะไปไหนนะครับ เดี๋ยวไปรอติดตามในคลิป ช่องพ่อแม่อุ้งอิง ช่องเสียนนท์นะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะอัปเดต ให้ได้ชมนะครับว่ามีกิจกรรมอะไร มีงานบุญอะไร มี ไอ้อีหยังที่ เพิ่นต้องเฮ็ด เอาแล้วนี่โทรศัพท์ใคร โอ้ยโทรศัพท์เสียนนท์บ่นี่ ครับแป๊บหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวโทรหาพ่อเอกก่อน เอาเป็นหยังน้อเสียนนท์คือได้แล่นย้อนกลับมาละบาดนี่พี่น้องเอ้ย พอดี เห็นใน โทรศัพท์ว่างอยู่โต๊ะครับก็เลย เบิ่งว่าเป็นโทรศัพท์ผู้ใดวะ เห็นหน้าจอเป็น ไอ้ รูปลูกชายเพิ่นนะครับ ลูกชายเพิ่นอยู่หน้าจออ๋อโทรศัพท์เสียนนท์ตัวนี้ก็เลยวะ ก็ได้แล่นย้อนกลับมานะครับ ย้อนกลับมาเพื่อ รับ เอาโทรศัพท์นะครับ พอดีบ่าวอีสาน นัดแม่ฮักไปนะครับ <laughs> มาบ่ทันแม่ฮักประมาณนาทีหนึ่งครับ พอดีเสียนนท์ได้กลับมา เอาโทรศัพท์นะครับก็เลยได้บ่าวอีสานติดรถไปนำนะครับไปงาน คอยติดตาม สนับสนุน น้องอิงนะครับ บ่าวอีสานบ้านหนองบัวนะครับมาอีกแล้ว ปะนางนี่คนที่ไม่มีข้อมูลนะครับ จอบแต่สิถามผู้อื่น ถามเฮาถามเฮาจังซี่เฮาให้ข้อมูลไปเวลาไปเว้าก็ไปเว้าอีกเทื่อนึงอย่างอย่างหนึ่งเด้
โชคดีแน่เนาะบ่าวอีสาน
นั่นเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่เพิ่น
อ้าวโชคดีแฮงอัน ผู้นนกลับมาเสย
พอนนท์เป็นหยังคือกลับมา
ลืมโทรศัพท์ <laughs> ดีแฮง
<laughs> หูเสยพี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งนี่เพิ่นหูเสยแหม อันนี้ยังบ่ทันได้บอกเพิ่นเด้นี่เพิ่นหูเสย
เออดีแฮง ปลุกปลุกแห้งดวงดีคัก ยังเดียบอกโอ้ดวงดีแท้บ่าวอีสาน
<laughs>
พอนนลืมโทรศัพท์ ได้กลับมาโอ้ ดีงามดีงาม เอาคณะหนาลาเบิด
ลีลาติล่ะบอกแล้วว่าอย่าลีลา
เอาคณะอัน
ได้นอนห้องแอร์ละลีลาติล่ะบ่มาง่าย
อืม
เออ นอนห้องแอร์ละม่วนติล่ะ
มาหอยเอาคณะหนาลาเบิด
<laughs> อุตส่าห์ฝ่าวมามาบ่ทัน
แล้วพอนนลืมโทรศัพท์นี่ดี เนาะ
กะสมซื่อล่ะครับพี่น้องพ่อนนท์ สมสมที่พ่อชิตาเว้าอยู่ดอก
ผู้ใดนี่ท่านนี่ผู้ใดนี่
สมที่พ่อสมที่พ่ออาชิตาเว้าอยู่ดอก
บอกไหมคะ
ไปไปใส่กะหลงนะบ่หลงเสือกะหลง <laughs> นั่นหลงอันนี้
บอก
พ่ออาชิตาวะ บ่ทน
แต่เราเห็น
บ่ทนแต่สิขี่รถนำไปเอาให้
เออแม่นแต่เขาเห็นพอนนลืมโทรศัพท์สองเทื่อเลย ลืมอีกแล้ว ไป เททองที่ไหนนะ
ไม่รู้ ก็ยังว่าบ่ฮู้
บอกให้เป็นเรื่องเป็นราว
ก็ไม่รู้ไง
นั่นรถผู้ใดเนี่ย กลับมาหับไปไม่หับ
บ่ แม่หักใส่แม่หักแล้วก็ไปแล้ว
รถเหมือนกันไง
ไม่เหมือน เหมือนที่ไหนคนละรุ่นเลย รถคันนี้ใหญ่กว่ารถแม่หักจนว่า
เหมือนต้องสีดำ
รถแม่หักคันน้อยน้อยกว่านี้ นี่ก็ใส่กับเหมือนคันนี้ที่กษัตริย์
ฉันไม่รู้พอดีฉัน ฉันเพิ่งนอนตื่นใหม่
เพราะว่าคันนี้ก็สีดำคือกัน
ฉันเพิ่งนอนตื่นใหม่
เหมือนตรงสีดำพุ่นนะ เอาทีมงานคุณภาพเขาเก็บของแล้วหรอบ่เขาคือหนีเมื่อ
ผู้ใดที่แม่คุณภาพ
จะทีมงานมื้อเช้าเด้ทีมงานคุณภาพ
ทีมงานคุณภาพบ่นั่น
อืม
อันสุดอัน อัน ทำความสะอาดบ่
เออ นั่นล่ะทีมงานคุณภาพ
เทศบาลของเอ่อศรีสะเกษสร้างบ้าน
อืม บอกว่าจะใส่เสื้อศรีสะเกษน่ะ แต่แม้นเราใส่เสื้ออุ้งอิงมาครบทีมมื้อเช้านี่สิมีโบนัสพิเศษอยู่เด้
ฉันกำฉันคิดอยู่ว่าแต่จริงๆแกควรจะให้คน หมอแดง เพราะ
เพราะว่าเพราะว่าบอกบอกแล้วนะว่ามาขึ้นพุ่นว่าเออถ้ามาเฮ็ดงานอยู่นี่ต้องใส่เสื้ออุ้งอิงว่า ถ้าไปทางอื่นจะค่อยใส่เสื้อศรีสะเกษว่า อ่า เห็นบ่
ฉันเห็นฉันเห็นหมอหมอหมอแดงนี่ก็ใส่เสื้อองค์หญิงเสยฉันว่าควรจะ
อ่า ว่าว่าแต่เราสิมารอบสองนี่นี่
เตรียมเสียให้เราแมันบอก
ถ้าให้เราให้เราก็บ่ได้อีกเพราะว่าคนอื่นก็สิว่าลำเอียงอีก
อ๋อ
ให้บ่บ่ซ้ำกันอีกต้องให้ทุกคน
มันตกเป็นที่สี่แล้วมันจะเป็นสีสัน
มันต้องมันต้องใส่มาเป็นทีมเลยเข้ามาในนี่นั่น บ่ได้ดังใจเลยทีมงานคุณภาพนี่
เพิ่นเบิ่งอยู่เด่นเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ว่ากัน
นะ เพิ่นเบิ่งคลิปนั่นล่ะให้เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นสิได้ฮู้ บ่ใส่เสื้อมายังสิมาขอเพิ่มอีกเด้
พวกเจ้าบ่ใส่เสื้อมาพวกเจ้ายังมาขอเพิ่ม
ขอไปเฮ็ดหยังขอไปบ่ใส่ขอไปมันต้องใส่
เดี๋ยวนี้มาใส่เสื้อของศรีสะเกษสร้างบ้านเสย
เออ ไปใส่เสื้อศรีสะเกษสร้างบ้านศรีสะเกษสร้างบ้านใส่หัวโลกหัวหลอนอยู่ งานหนักๆงานหนักๆศรีสะเกษสร้างบ้านเขามาให้เฮ็ด
เจ้าพวกเจ้าลูกบ่คืนดอกมื้อนี้เพราะว่าพวกเจ้าแบกอันเสาเข็มจักต้นมา นับเบิ่ง
เสาเข็มกับเสาเข็มมาโหด เครื่องมือ จนฮอดบ่ายโมงยังค่อยแล้วพี่น้องเอ้ยปานนั้นสิให้บ่าวทนยก
เวลา
โอ้ย
เวลาฉันมองไปนะเห็นเป็นนับหนึ่งสองสามเป็นหามขึ้นนะเป็น แบก
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งสูงผู้หนึ่งเตี้ยผู้หนึ่งขาสั้นผู้หนึ่งขายาวนะ
อ้วน ผู้หนึ่งอ้วนผู้หนึ่งถอย
บัดนี้เวลายางกับยางบ่ซ้ำกันนะพี่น้องเสามันก็เอียงสิหลุดหน้าสิหลุดหลัง ไปตะเบิงคือหยัง
สี่คนเนี่ย
ทีมงานเพิ่น
มาโทรกันพวกคนไหม
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำนีสกอนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ